ก้อน
ปฐม
เอาใช้ตั้งแต่ประถม
นะฮะ ใช้มาอย่างยาวนานมาก
ลุ้นกันเลยว่าเกมนี้เนี่ยขั้นต่ำพี่ไบร์ทขอสิบคะแนนแต่ว่าเขาต้องเจอกับทีมแฟลตที่โรงสีท่านผู้ชม
ครับ
Reverse Red
อ่ามาดูว่าจะเป็นยังไง
เอาไม่เอา
ไอ้เรื่อง Snapdragon เนี่ยผมไม่ได้โกหกนะสมัยก่อนจะหาซื้อมือถือเนี่ยขอแค่มี
อ่า ใช่
Snapdragon เลยแค่นั้นเลยผมโอเคแต่ถ้าเกิดเป็นชิปอื่นผมไม่เอานะฮะ
ใช่ ไม่เอาไม่เอา
มาดูกันครับทางด้านตัว River Red อยู่ตรงไหนเอ่ย
โอ้ย
นี่ไง
ลงที่ใหม่แล้วเหมือนจะไปลงเคปทาวน์ท่านผู้ชม
ครับ
ซึ่งเคปทาวน์ไม่มีคนไหมไม่มีคนเหรอมีมีนิดนึงใครอะ
อ้าว มี โอ้โหทุดักครับแต่ว่า เขาแค่แยกมาเล่นครับ
มี วี จี เอ็ม ตัดโดยตรงครับท่านผู้ชม วี จี เอ็ม กับ Reverse Red เล่นกันเองครับ
ครับ เอาสิมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับในสุดปลายสายพื้นที่ตรงนี้แต่ว่ามาดูทางด้านแรงกิ้งเล่นกับทางด้านตัวโฮมบอยกันก่อนแรงกิ้งนี่ยิ่งโดดท้ายๆยิ่งเข้ามือนะ
อืม
แล้วเป็นทางด้านฝั่งตัว เอ วี อาร์ บีทางด้านโปโก้มารีบเล่นรีบเลิกครับตรงนี้โฮมบอยเหลือคนเดียวคือสเปรดครับเพราะหนุ่มโพดำต้องถอยหนีไปก่อนครับ
ส่วน X-Roy ครับ headshot ใส่ร้านจาก เอ วี อาร์ มาได้อีกหนึ่งคิวครับ แบบนี้กระหน่ำกันช่วงต้นเกมขอดูหน่อย V Gaming กับ Reverse Red ครับ
อืม
ต้องดูก็เป็นไฟบังคับกับไฟสำคัญ
อ่าน่าจะจบสิบสองครับถ้าเป็นแบบนี้สเปด
โอ้โห
ไม่ได้เตรียมทางหนีทีไล่ไว้เพราะว่าไม่รู้ว่าจะแพ้ไฟตรงนี้ก็จบสิบสองไปก่อนครับ
โพโก้ครับเมอร์ซี่ยังดึงไอ้ทีนเดียกลับมาได้นะครับ
ขอดู วี จี เอ็ม หน่อยฮะกับ River Red แต่ว่าคิวฟีก็ยังไม่ขึ้นนะร้าไปส่วนทางด้านตัววอยด็อกกลับมาครับหายไปอีกหนึ่งครับ นี่ไงแต่ว่ามีทางด้านตัวน็อกด้วยครับนกกี้อยู่ใกล้ๆจะเป็นตัวแปรสำคัญไหมตรงนี้เข้าไปปิดใส่ทางด้านตัวนกกี้ก่อนแล้วน็อกทางด้านนกกี้มาได้ครับน่าจะได้หนึ่งอีลิมติดไม้ติดมือมาแน่ๆแต่ว่าแบบนี้จะทำให้คำนวณคนพลาดหรือเปล่า
เอา ใช่ครับใช่ครับมันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียครับถ้าแบบนี้เนี่ยมันอาจจะคิดว่า V Gaming เหลือแค่สามคน
ครับ
โดยเฉพาะสมิงถ้าไปโดน V ทานเมื่อไหร่เกมเปลี่ยนทันทีเลยครับ นี่ครับเขาอาจจะไม่ได้คำนวณมาว่ามันอาจจะมีทีมอื่นเข้ามาแจมด้วยครับ
อืม
เดบรอยของเราโดนเปิดไปครึ่งหลอดครับ
ไหวครับตรงนี้ริเวอร์เลส
โอ้โหขออย่างเดียวสมิง รู้ตัวให้ทันนะครับเหมือนจะมีวีทันไหลหลังเข้ามา โอ้ยเหมือนแจ้งเพื่อนเลยครับสมิงน่าจะแจ้งเพื่อนแล้วว่ามีคนครับ เอาละครับอ้าวแบบนี้หวานเจี๊ยบ
อ้า ว เข้ามาเก็บหลอมๆเลยตรงนี้โอ้โหหมันๆเลยขออนุญาตขออนุญาตยิงแล้วคาบีอ้อมมาตรงนี้ครับแต่ว่าเจอทางด้านเอโบซี่เอโบซี่หล่นลงมาแล้วยังคมพอครับทางด้านตัวไดมอนด์ไปเก็บเรนเจอร์มาได้ไดมอนด์ไปปิดคาบีมาให้แล้วจบตรงนี้เลยวีเกมมิ่งจะสู้ได้ยังไงครับโอ้โหริเวอร์เลส
แล้วไดมอนด์กดไปห้าคิวครับคนเดียวครับ โอ้โหต้นเกมไดมอนด์เอาจัดเลยครับ
ก็เพิ่มโอกาสหายใจของตัวเองให้มากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ทีมอันดับเจ็ดอะต้องบอกตรงๆว่าไม่ใช่ วี จี เอ็ม แล้วนะ
เป็น Expand
เป็น Expand แล้วนะครับ
และ Expand ก็เหมือนจะโชคชะตาไม่ดีเหมือนกันครับถ้าเป็นแบบนี้ใสๆให้กับ
ครับ
Reverse Red
เอาเลยโพโค โหดอยู่แล้วช่วงนี้
ผีครับโพโกซามีเอ่อทางด้านของไฮกราวเล่นนะครับ
ครับ
อุ้ยแบบนี้ดีเลย V Gaming นี่ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ
อืม
ของ Reverse Red แล้วก็ทำได้ดีด้วยครับ เพราะว่าถ้าเลือก V Gaming กับ Flat อะ ผมว่า V Gaming ก็น่าจะไม่ได้แข็งไม่ได้ตึงเท่า Flat นะตอนนี้นะครับ
อืม ครับ แต่โชคดีที่ไม่ได้โดนมีทานไหลหลังด้วยนะครับ
นั่นแหละครับ ปาดมาเอ็กซ์รอยโอ้โหสองข้างก็ปาดคือได้เหมือนกันนะครับมากันสามคน
ยังได้อยู่โพโคยังไม่มีใครน็อกครับ รอเก็บเอ็กลอยตรงนี้เลย รีเทิร์นไปชุบทางหน้าวอยด็อกมาแล้วนี่ไงนี่ไงเข้ามาไปต่อยังไหวทางด้านตัวของลาแต่ว่าเมอร์ซี่น็อกดาวน์ลงไปแล้วเขาบ้าไปเอามาในขณะเดียวกันลาทะลวงเข้าไปแล้วครับถึงใจกลางไฟ
โอ้ยแล้วมาคนเดียวหรือเปล่า
แต่ยังน็อกใครไม่ได้ครับ
มาคนเดียวครับรัส โอ
มีสเปดเดียวรอ้ซ้อนอยู่อันนี้เรื่องจำนวนคนเนี่ยตอนนี้แพนดีกว่านะครับแต่ว่าเอ็กลอยโดนรูดเข้าไปตรงนี้หนึ่งทีแล้วเขาบ้าโดนรูดคืน
งามไส้แล้วท่านผู้ชม Expand กดไปสี่โปโกซานเหลือแค่สองคนครับรีบอยู่ด้านบน
ครับ
ยังดึงกลับขึ้นมาได้สองคนครับโปโกซาแต่ว่าไม่ใช่เรื่องดี
ถอยแล้ว ไม่อยู่แล้วโพโคบอกไม่อยู่แล้วเอ็กแพนเดือดเกินไปครับช่วงนี้ โอ้เมื่อสักครู่ถ้าเกิดรัดลู่ตรงนั้นได้เนี่ยภาพจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับพอรูดไม่ได้ขึ้นมาก็กลายเป็นทางด้านเอ็กแพนเนี่ยเขาตั้งตัวได้แล้วก็สวนกลับมาแบบนี้ครับทางด้านคอบบ้าเล่นอยู่รอบนอกให้เพื่อนเข้าไปเล่นข้างในรอคอสกันอยู่แล้วตรงนี้เป็นทางด้านเอ็กลอยที่น็อกลงไปก่อนแต่ว่าก็รอดักได้อยู่ดีแต่ว่าเขาเข้าประตูวาร์ปแล้วยิงมาจากระยะไกลครับ ก็เลยกลายเป็นว่าชุบเอ็กลอยตรงนั้นไม่ทันเอ็กแพนก็มีแต่วงโหวงเหมือนกันครับแต่ว่ายังแก้ไขตรงนี้มาได้ครับ
โอ้ Expand ครับหกคิวก็ไปแล้วครับ เร่งขึ้นมาต่อเนื่องเกมนี้ใครพลาดก่อนครับ Reverse Red จะเร่งช่องว่างคะแนนไปได้หรือว่า Expand จะตีตื้นขึ้นมาครับ
รีเวอร์เลยต้องเร่งแบบเต็มคาราเบลเลยครับตอนนี้
ต้องไปเต็มสูบเลยนี่มันคือแผนที่ถนัดของพวกเขาด้วยครับ
อืมไปแบบสุดปลอกเลยอะ
โอ้แล้วมี ไอ เจ มาครับ
เช็ค ยู เอ วี มาก่อนครับ
โอ้แรงกิ้งก็จะมีการมาท้ากับ ไอ เจ
คู่นี้ปะทะกันบ่อยนะ
เห็นแล้วเนี่ยเห็นกันชัดๆเลยว่ามีคนอยู่เรียกเพื่อนอยู่ครับ
ครับ
เอาไม่เอาครับ หนึ่งหัวคือจบโอ้ my god ไม่มี damage เลยครับ
เหมือนยิงเรียกครับตรงนี้แม็กรอรี่ และแรงกิ้งรู้อยู่แล้วว่ามีใครอยู่ข้างบนครับ
จะไปไหนครับจะไปไหนต่อครับ อุ้ยเปิดเลยครับเปิดประตูวาร์ปดันใส่เลยแล้วมีโทดักไหลหลังมาอีกหนึ่งทีม โอ้แม็กลอรี่โดนเลยครับเบรนแล้วโอ้โหวาร์ปต่อเนื่องวาร์ปแบบสอง step แล้วฮองเอ็มฮองเอ็มเอายังไงแฮนด์น็อกอีกเอ็กล็อกไปแล้วครับ
ครับ
นี่น่าจะเป็นคนใหม่นะ
อยาก ใช่ครับ
ลงมาครั้งแรกเลยนะครับ
อยากให้จบให้เร็วนะเพราะเดี๋ยวจะโดนทางด้านตัวโทดักไหลหลังมานะครับโทดักนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เราอาจจะต้องแช่งนะครับ
ใช่
เพื่อให้ตัวริเวอร์เนี่ยแซงขึ้นไปให้ได้ ให้มันชัวร์ๆครับแฮน แล้วจากกิจนำหน้าไปแล้วด้วยโอ้ไอเจคนละทิศคนละทางเลยครับตอนนี้แตกคือตัวของไบรอันรอรับศพเลยครับตรงนี้เข้ามายิงเหลือเป็นซากซากแล้วกดได้หายไปเลยสบายสบายได้มาเจ็ดอีริมไปแล้วฮาแรงกิ้ง
เหลือคนเดียวครับเป็นทิว ไอเจต้องหนีออกจากวงไปก่อนแล้วครับ
ครับ ไม่กล้าจุดพลุด้วยนะ
เออตอนนี้ต้องรอรอดูเรสไปไหนแล้วออกมาแล้วครับวงเข้าตรงกลางครับ Expand มีภาษีที่จะยืนวงตรงนี้ได้อีกสักสองวงนะครับ
ครับ
ส่วนทีมอื่นๆอย่าง เจ วี กำลังไหล เอ วี อาร์ กำลังไหลเข้าเจอกับทางด้านของทีมแฟลตด้วยครับ
หลังๆเนี่ยไอจุดชุบอะไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะ
ไม่มันมันมีในส่วนของตัว ร้านค้าประจำตัวไงมันสามารถดึงได้ง่ายกว่าแล้วก็ไม่เสี่ยงด้วย
อ่า ครับไหนจะตู้ปืนไหนจะอะไรอีกคือมันไม่ได้แจ้งให้ศัตรูรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนครับดีกว่าเยอะ
ครับ
อ้าวแล้วไปโดนยิงตรงนี้จากระยะไหนครับวอยด็อก โอ้โหยานบินยิงมาจากบ้านครับช็อตนี้ ไกลเหลือเกิน และเห็นอยู่ไกลๆนึกว่าจามารีแต่ว่าเป็นคนครับยิงไปเรื่อยๆ
แล้วยิงโดนด้วยนะครับ เป็น เอ วี อาร์ เนี่ยไหลเข้ามาเขาด้านหลังโรงสีนะครับ
ครับ
แฟลตนี้ไหลออกมาจากโรงสีพอดี
อืม
นี่มันรอเลงกันอยู่ผมว่าอาจจะมีประตูวาร์ปนะให้ชินมาสเกลจุดก่อนครับจะวาร์ปขึ้นทางไหน มาแล้วครับขึ้นมาแล้ว บานน็อกลีมจากโพโกสตาร์แล้วปิดเลยครับชิน โอ้แล้วโดนโถมโดนโถมรัดดันเข้ามาแล้วดันมาสี่คนแต่ว่าทีมแฟลตก็ไหลมาแล้วครับด้านหลังกำระเบิดอยู่ถึงสองคนด้วยกันเนโร่น็อกรัสไปแล้วทีมแฟลตดันใส่ ยังเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ win rate หรือเปล่ากับทีมแฟลตรัสร่วมไปก่อนครับ แล้วได้ trade คืนมาหนึ่งคนครับ เอ วี อาร์ ไหลมาแล้วเป็นรีเทิร์นน็อกอาร์เทมิสไปกลายเป็นว่าทีมแฟดเสียไปสองแล้วแล้วเสียสามเหลือคนเดียวยังดึงกลับขึ้นมาได้ยังเป็นทางด้านของชินที่เก็บไปได้อาร์เทมิสน็อกดาวน์รีเทิร์นคืนมาหันกลับมาแล้วม้วนยังหาไม่เจออาร์เทมิสเอายังไง
ดีครับ
เอ วีอาร์พลิกเฉยเลยเหลือคนเดียวแล้วจบเลยครับโอ้โห
เอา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  เอา เอา เบลเอาให้ครับช็อตนี้ครับชนะไฟครั้งที่หนึ่งร้อยสามครับ
โอ
โอ้ทีมแฟด
้
ยังไม่แพ้เลยครับ
เมื่อกี้น็อกไปหมดแล้วเหลือแค่สองคนนะครับ แล้วกลับขึ้นมาได้
อืมหนึ่งร้อยสามนี่เราเริ่มนับจากหนึ่งร้อยนะครับ
<laughs>
ยังไม่แพ้ไฟเลยครับทีมแฟดเท่าที่เห็นมาในวันนี้น่ากลัวนะครับแบบนี้ครับมุมอะไรต่างๆใน เอ วี อาร์ ก็ดีกว่าทั้งหมดด้วยนะ
จำนวนคนก็ดีกว่านี่พลิกสถานการณ์โดยเบโอมา
ใช่ครับ ดีหมดทุกอย่างแต่ว่าสู้อย่างเดียวไม่ได้คือฝีมือการยิงครับ ตรงรีมกับโบโค่จำนวนคนไม่ครบก็จริงแต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใดๆครับ โบโค่นี่ก็เตรียมตัวจะเป็นหนึ่งทีมที่มาประเทศไทยแล้วด้วย ชุบมาห้าครั้งแล้ว ฝั่งตัวโพโค
โอ้โหจะขับรถตามครับคูก้า
อือหือ ไม่เห็น หรือเปล่า
เห็นแล้วเป้งเป้งไม่โดน
อืมเจอไอวอลก่อนยิงไปตรงนี้มันติดนิดหน่อยครับคูก้าสะบัดข้อมือ สะบัดข้อมือแล้วปาใส่เลยแล้วทางด้านตัวรีมเจอคูก้าแบบนี้มีคนขยับตามมาปิดจากทางด้านบนครับบอกเลยว่ารอดยากรอดยากชะตาขาดตรงนี้ทางด้านตัวคูก้าเก็บไปหายไปเลยครับรีม
มาแล้วครับคิวแรกในเกมของ เจ วี แล้วโปโกซาสองคนอยู่นอกวงนะครับ
ครับ
ทันไหมเนี่ยยาก็เหมือนจะไม่มีครับ มาเอาเหรียญเพื่อจะไปชุบเพื่อนก่อน ทีมแฟลตมีโอกาสเข้าวงแล้วแล้วก็รีเวอร์สเรสด้วยนะครับ
อือหือ พี อี ดักทางด้านตัว ไอ เจ ตรงนี้ครับหายไปเลยครับเดอะแชง ในบริเวณตรงอัปเกรดของนี่แหละครับ
โอ้เดี๋ยวนี้พอมันมีประตูวาร์ปไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าวงช้าหรืออะไรยังไงเลยนะครับ
ขอแค่จุดที่เราจะว้าไปมันปลอดภัยก็พอ
มันปลอดภัยมันขยับทีเดียวมันปุ๊บเลย จบเลย
เนี่ยครับ ใช้ประตูวาร์ปสเกลไปเรื่อยๆครับเอกล็อก นี่กลับมาแล้ว กลับมานี่เหมือนจะแย่กว่าหรือเปล่านะ
<laughs>
รอบๆนี่เต็มไปหมดเลยครับทั้งเสือสิงห์กระทิงแรดมังกร กระทิง
มีมังกรด้วย
มังกรด้วย
<laughs> มายังไงมังกรเอาพีสปอร์ตครับไหลมา เข้ามาถึงบริเวณด้านล่างพีคแล้วนะครับแล้วคลังแสงตรงนี้เหลือแค่คนเดียวครับ โอ้ริเวอร์สเรสเข้าตรงกลางพีคเป็นที่เรียบร้อย
แล้วมีเอ็กแพนอยู่ใกล้ๆด้วยครับ
ปิดเลยไหม
ถ้าเคลียร์เอ็กแพนได้นี่หายใจได้สองเฮือกครับริเวอร์เลส
แต่เกมนี้ดูมีความมั่นใจนะ
ครับ
วิธี fight ในช่วงต้นเกมก็ดีเลยครับลิมิตครับน้องเมอร์ซี่ เจ วี เปิด fight อีกครั้งหนึ่งครับแล้วเก็บ kill ไปได้ เดี๋ยวแชงครับเพิ่งลอยลงมา โอ้นี่หาปืนหาอะไรเร็วเหมือนกันนะกรอสี่เลยครับ เล่นด้านบนนะครับสำหรับ Reverse Red น่าจะมีประตูวาล์วที่ขยับขึ้นมาในเฟสต่อไปเนี่ยก็ต้องลุ้นกันว่ามันยังยังอยู่ไหมนะแถวนี้ โทดักครับด้านล่าง โอ้นี่ขนาบข้างไว้ด้วยแรงกิ้งโทดักแล้วด้านล่างยังมี Expand อีกหนึ่งทีมครับลิมิตน็อกลาสไปแล้วยิงเลยตรงบิมาซากิครับเคาะไปโปเตเต้ไม่ยอมให้เขาไปต่อคาราวานรถยนต์ตรงนี้เหลือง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 เหมือนกันทั้งคู่เอ้าเฮ้ยแล้วทีมแฟดมาครับเรา headshot ไปครับเอ็กร็อกน็อกแฮน ตอนนี้เจวีต้อง regroup กลับมาก่อน ไฟกี้น็อกเบนทิวข้างหน้าทีมแฟลตพยายามจะเคาะมาเรื่อยๆครับแล้วเป็นยานบินน็อกโปเตเต้ไปกระโดดมางัดใส่คูก้าแล้วล่วสมิงน็อกเอ็กล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
อื้อหือ เล่นพื้นที่ห่างกันไปนิดหนึ่งนะครับทางด้านฝั่งตัว เจ วี ก็เลยพอน็อกดาวน์แบบนี้เนี่ยจะตามไปชุบนี่มันเป็นเรื่องยากเล็กน้อยเลยครับเดี๋ยวต้องดูว่าทางด้านทีมแฟดจะยอมปล่อยให้ เจ วี มาชุบไหมตรงนี้ตามไปเก็บทางด้านตัวโบโคมาชินเก็บทางด้านสิบแปดเดียไปได้ครับ หก อีลิมแล้วนะ
โพโกซาจบเก้าไปก่อนเลยครับทีมแฟดมาอีกหก elim ครับ
ครับ เจ วี น่าจะชุบได้หรือเปล่าครับช็อตนั้น ต่อยชุบได้ก็เล่นลำบากแล้วนะจำนวนคน
แต่ว่าดึงคูก้ากลับมาแล้วพี่ไบร์ท
น้อยกว่า ครับ ต้องดูว่าจะลุ้นถึงบูย่าได้หรือเปล่าอยากให้ เจ วี มาเชิญชวนทุกคนไปงานที่สามย่านมิตรทาวน์ครับและลิมิตขอทางด้าน แอล บี ที ตรงนี้ให้เลยถึงแม้ว่ามุมจะแย่กว่าแต่ว่าคมกว่าครับแล้วคูก้ากำลังลอยละล่องกลับมาจากท้องฟ้าถือปืนกลับมาด้วยครับ
โอ้ทหารถือปืน
แบกปูไปโบกตึก
<laughs>
ยายกินยายน้ำยายไหลย้อยนะฮะแล้วตรงนี้ทางด้านตัวคูก้าเข้ามาเล่นกับทางด้านตัวของการของการโดนเก็บไปแล้วทางด้านเจวีกลับมาครบสี่อีกหนึ่งครั้งครับเข้ามาเคลียร์ตรงนี้ไปได้ยังได้ไปต่อครับ
แล้วด้านบนเนี่ยมี Reverse Red ที่พยายามจะเข้าวงอยู่แต่ว่าติด ranking และ ไอ เจ จบไปแล้วนะครับ เอาละ X-Roy ไปน็อกไดมอนด์ครับ Expand ยิง Reverse Red แล้ว
ต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะแต่ถ้าเกิดใครจบได้ตอนนี้จบก่อนเลยครับทางด้านตัวของเรสสวนกลับมาครับปาระเบิดใส่คอบ้ามาเฮ้ยแล้วเนมเดชยิงทางด้านตูฟ้ามาด้วยครับสมิงไม่เก็บเอ็กลอยไหมบนซี่ปาระเบิดเก็บตัวคอบ้ามาสู้ไม่ถอยเหมือนกันครับรีเวอร์เลสภาพเพิ่มไม่สนใจแล้วภาคทางด้านคิวฟีดดีกว่าครับตอนนี้
แต่ว่าทีมแฟลตก็เหลือหนึ่งแล้วสมิงก็น้องทางด้านดีเอ็กเซลไปได้คูก้าน้องเนโร่และเอ็กซ์แพจบเจ็ดไปก่อนเลยครับแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ
นี่ไง จบแล้วครับ
Reverse Red
จากฝีมือของรีเวอร์เลสเองด้วยครับ
เก็บไปถึงสองทีมก็ในวันนี้ครับ ทีมแฟลตด้านล่างเหลือคนเดียวปิดให้หน่อยก็เจวีอ้าวแล้วไบรอันไปน็อกเอ็กโพซี่ครับ อย่างน้อยมีคะแนนอันดับเพิ่มเติมมาแฮนน็อกเนมเลสแบบนี้เหมือนจะแย่แล้วก็
ครับ
Reverse Red
แต่ยังถือว่าดีที่ตัดจบไปได้ก่อนและลิมิตยัง
โอ้
ยังจะสะบัดไปยิงสมิงอีกครับช็อตนี้เนี่ยจะเอาจริงๆจังๆด้วยเนี่ย โอ้โหแล้วเหลือสมิงคนเดียวเหมือนเดิมครับรีเวอร์เลสเดี๋ยวต้องดูว่าจะเอาตัวรอดได้แค่ไหนที่แฟดจบหก
อ่ะทีมแฟลตจบ
ยังไงก็ซีเคียว top ห้า ที่เหลือคือจะขยับไปได้แค่ไหนฝากทางด้านตัว เจ วี หน่อยครับ ไล่ตีหลายๆตีไปก่อนเลยให้อันดับมารีเวอร์เลสเนี่ยขึ้นครับ เริ่มต้นจากตัวของปลากระทง
โทดาร์กเนี่ยก่อนเลยครับเซน
มาเลยแล้ว
อ่ะอ่าพีสปอร์ตจบห้าไปก่อนอ่ะแล้วโทดาร์กดวลกับเจวีลิมิตให้ช็อตไซโนกี้ไปแล้วครับพยายามจะเข้ามาเจาะไอวอลก่อนชาร์ปเตอร์มีตรงนี้แล้วปิดปิดอยู่แล้วโอ้โหรีแม็กครับรีแม็กกาซีนแล้วเพื่อนอยู่ไหนเนี่ยโดนปิดขังไว้ตรงนี้คนเดียวฮูก้าน็อกไฟกี้ไปแล้วแล้วยิงซ้ำออกจากเกมไปเพื่อนตามมาปิดงานด้านหน้าเซนน็อกออกัสแล้วข้างในโดนสับคอทิ้งไปแล้วมาที่เรียบร้อย
จบห้า เล่นอยู่ในพื้นที่แคบมันก็จะลำบากอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ายังเป็นไปได้ครับทางด้านตัว เจ วี โอกาสในการคาบูย่าโดดนี้สูงที่สุดแล้วครับ เจ วี ครับ
โอ้แต่แรงกิ้งยังเหลือคนเต็มๆเลยครับ สมิงไม่น่ารอดแล้วก็เรียบร้อยครับจบอันดับ
อืม
สี่ไปนะขออภัย
ครับผม
นะเลขมันขึ้นผิดนะครับ
มันอาจจะขึ้นหกแต่จริงๆมันระดับสี่นะ
เนี่ย
นี่ไงหนึ่งที อืมไม่ได้ล็อกต่อแล้วครับตรงนี้ เจ วี กลายเป็นทีมที่ได้เปรียบที่สุดตรงนี้เป็น ranking นะครับ
แรงกิ้งครับ
อาจจะยังไม่ได้สัมภาษณ์ต่อเหมือนเดิมแต่ว่ามี skill ไปบินวนเล่นแล้วครับตรงนั้นตัวของ เจ วี แล้วทางด้านออกการไปโดนทางด้านจาขินน็อกดาวน์มาก่อนเลยครับโทษฐานไปวนเล่น ตัวคูก้าแล้วบ้านหลังนี้มันอาจจะตียากเกินไปนะทางด้านลิมิตยิงเข้าไปน็อกอีกหนึ่งคนแต่ว่าเขาก็ยังชุบกลับมาได้ครับคือมันน็อกมันน็อกได้แหละแต่มันไม่มีโอกาสได้ซ้ำครับอาจจะต้องรอวงบีบเลย
โอ้ถ้าวงบีบไปยังไงโทดาก็ออกยากนะครับ
ครับ
ต้องรอดูว่าแรงกิ้งจะโฟกัสไปทางฝั่งโทดักมากกว่าหรือ เจ วี มากกว่ากันครับ
มาแล้วฮะแฮนตีอ้อมข้างมาแล้วครับมีไบอันที่คอยส่ง damage มาจากทางด้านหลังด้วยปัญหาคือบ้านแล้วก็หินก้อนนี้แหละแต่ว่ามีคนขยับมาเล่นทางด้านบอลเล็กน้อยครับก่อนจะกลับไปเปิดประตู warp มาเช็คนิดนึงครับทางด้านเจวี ทีนี้ก็รอดัก warp เนี่ยแล้วเขามาจริงมาตามคำเชิญชวนใครส่งการเชิญเราทางด้านฝั่งตัวราจามาแต่ราจากำลังจะน็อกราจากำลังจะน็อกแล้วราจาโดนน็อกครับทางด้านฝั่งของตัวราจาน็อกลงไปได้ทางด้านตัวเซนเก็บมาตัวแฮนเก็บทางด้านโปเตเต้ได้แต่ว่าตรงนี้ทางด้าน ที ที เค เลยครับทางด้านตัวน็อกกี้คนเดียวทางด้านน็อกกี้จะไหวหรือเปล่าเขามายิงไล่ไปตรงนี้เก็บทางด้านตัวราจาไป หายไปเหลือทางด้านตัว เจ วี น่าจะแค่หนึ่งถึงสองคนครับในขณะที่ ที ที เค เหลือคนเดียวและแรงกิ้งอยู่เต็มเต็ม เจ วี จบสามไปก่อน ที ที เค เอาตัวรอดดีกว่าครับ
เจ วี แต่ว่าคะแนนโอเคนะครับแต่ว่าแรงกิ้งเกมนี้กดไป